สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญฑริกา บุญเลื่อน เลขที่ สี่สิบสาม นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเวชระเบียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ sql เกี่ยวกับคำสั่ง Mid และ Left ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำสั่ง Mid และ Left เรามารู้ว่าคำว่า sql คืออะไรกันก่อนนะคะ sql ก็ย่อมาจาก Structure Query Language ก็หมายถึงการทำงานเฉพาะการสอบถามข้อมูลจากฐานข้อมูล และทำงานได้มากกว่าการสอบถามข้อมูล เช่น การสร้างตาราง การลบข้อมูล และการรวมข้อมูล ส่วนคำสั่งพื้นฐานในการเขียนคำสั่ง sql ก็จะมี select ก็คือเลือกคอลัมน์อะไร from จากตารางอะไร where ก็มีเงื่อนไขอะไรบ้าง สำหรับวันนี้เราก็จะใช้การใช้ Mid sql Mid คือคำสั่งที่ใช้สำหรับการระบุเงื่อนไข การเลือกข้อมูลในตาราง โดยทำการตัดคำในคอลัมน์หรือ field ที่ต้องการ อันนี้เป็นตาราง patient นะคะที่มีข้อมูล H N name pad แล้วก็ number phone ตัวอย่างของการใช้คำสั่ง Mid ก็คือเลือกข้อมูล ข้อหนึ่งก็จะเลือกข้อมูลคอลัมน์ชื่อ name ออกมา แปด ตัวอักษร แล้วคำสั่งของเราก็คือ select Mid name pad ตัวอักษรที่ หนึ่ง แล้วก็สิ้นสุดที่ตัวอักษรที่ แปด แล้วก็ตั้งชื่อเป็นชื่อ name ก็ at name from จากตาราง patient นั่นเอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้ตามนี้นะคะ ก็จะได้นี่ ต่อไปการใช้ Left Left ก็คือการตัดเอาการตัดเอา string โดยกำหนดความยาวจากด้านซ้าย string ก็คือตัวอักษรนั่นเอง อันนี้การใช้ Left นะคะ ก็เราจะตัวอย่างก็เลือกข้อมูลของบุญนา โดยตัดเหลือ สี่ ตัวอักษรแรก คำสั่งก็ select Left แล้วก็ใช้บุญนาไปแล้วก็ตัดเหลือแค่ สี่ ตัวอักษรก็จะได้ B O O N นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ แค่นี้หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้ามาศึกษาอย่างมากและหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณ